ที่คงจีบสาวไม่ได้
ออกไปคือ กินยา
โอ้ลืมไปฮะลืมกินยา
ไปหาหมอแล้วก็ ต้อง
โอเคครับ เดี๋ยวว่างๆมาคุยกันใหม่นะครับเดี๋ยว ถ้าต้องเพลง
ร้อนอย่างเดียวเลย อยู่บ้าน
เอามือช่วยเปิดนะเอามือช่วยเปิดก่อนนะ
ใน
โอเคครับ ใจแอบเหงาในห้องเช่าข้างโรงงาน คนไกลบ้าน ใจลอยไปถึงบ้านเรา เงนมองจันทร์ ผ่านทางหน้าต่างห้องเช่า จันทร์ไม่เต็มดวงดูเงา ช่างเหมือนเราที่ไม่มี ใคร มีเพียงฝัน และใจมันเป็นเพื่อนเรา ใครกันเล่า จะแบ่งเบาให้เหงาหายไป เหมือนก้อนดิน กลิ้งปนฝุ่นเมืองมองไม่ พบเธอแค่เผลอมองไป เจียมใจจนต้องหลบตา อยากมีคนเต็มใจรัก อยากรักคนเต็มใจ รอ คนนั้นจะมีไหมหนอ กระซิบถามฉันยามลา รู้ดีไม่มีใครสน เป็นแฟนคนธรรมดา ใจฉันเหมือนจันทร์บนฟ้า ที่รอเวลาเต็มดวง ขอบคุณครับผมก็แค่นี้นะครับเดี๋ยวว่างๆก็มาคุยกันใหม่นะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับทุกคนนะครับที่เข้ามาดูแล้วก็กดไลค์ กดรูปหัวใจให้นะครับ โอเคครับเดี๋ยวว่างๆมาคุยกันใหม่นะครับสวัสดีครับ